อินฟิน The Infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ Infinity Kill
สวัสดีครับ อายองเซโยสมัยกจัมสมิดาไฮ อะไรก็ต้องสมาซื้อ
เฮ้ยญี่ปุ่น สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับเราจะมีเกม ทาย ไอดอลเกาหลีนะครับ ก็กฎกติกาก็จะเป็นแบบว่าทีมงานก็จะให้เรามาหน้าตาของไอดอลเกาหลีคนหนึ่งที่แบบหล่อๆแต่ไม่เท่าผมนะมาคนหนึ่งใช่
เดี๋ยวให้ขึ้น insert ก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี
แบะ
choice กอไก่ขอขวดคอไข่คอควายขึ้นมานะครับ
คอไข่
เออนั่นแหละกอไข่ขอขวดคอควายก็ได้อะสาม choice แล้วเราก็จะต้องเลือกจาก
ใช่
อ๋อสี่ choice แล้วเราก็จะต้องเลือกจากตรงนั้นครับว่ามันคือคนไหนแบบดูจากลักษณะโครงหน้าน่าจะชื่อประมาณนี้ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าผิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ
แต่เมื่อกี้กูชนะแล้วทำไมกูโดน
ผมหวังดีไง มันเป็นดินสอพองแบบมาสหน้าไร้สิวอยากให้หน้าพี่แบบไร้สิว
น้ำมันไร้สิวจะทาทำไม
<laughs> ไม่ก็ผมเห็นมีสิวขึ้นพอดีผมก็เลยแปะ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 
โอเค
เออ
พอกันไหมฮะ
พอครับ
พร้อมครับ
ฮะเราจะให้ดูคนนี้ก่อนนะ
โอ้โห
โอ้โห เมียเก่ากูเลยอันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใครจะเป็นคนเริ่มไปเดี๋ยวก่อนนี่
พี่แพ้ผมซะ เดี๋ยวผมตอบเองปั๊บปั๊บอ้า
อย่าอันนี้พอเดาได้ไหมว่าคนนี้อยู่วงอะไร
โอ้โห
โอ้โห เอาอยู่เกาหลี2 ปีดูซีรีส์4 ปีไม่ใช่เหรอ
วงตัวบีเลยตอนเนี้ย
ตัวบี
ตัวบีนะคะ
บอดี้สแลมบอดี้สแลม
บอดี้สแลม
ไปเรื่อย
เดี๋ยวเราจะให้ choice นะคะเดี๋ยวจะหาว่าเราใจร้ายเกินไปคนแรกนะคะมูนบิน2นะคะ
หน้า
MJ
หน้ามันไม่เหมาะกับ
3 อึนอู4ด็อกกี้
มุดดินอะ
โอ้โหแต่ละชื่อมีชื่อเดียวอ่ะพี่เปียล็อกกี้ไม่อย่างกับนักมวยหมูบินไม่อย่างกับคนอ้วนแล้วก็อะไรอีกนะ
หมูบิน
อ่ะหมุนบินหมุนบิน
กูว่าคำถามที่สามเพราะ
คำตอบที่สาม
คำตอบที่สาม คำที่ใช้เรียกอะมันหนักแน่นถ้าทางจิตวิทยาที่เรียนมาที่อยู่เกาหลีมามันจะเป็นคำพูดเราจะพูดช้าๆช้าๆเพราะที่สามมันจะแบบ
อืม เออ เออ เออว่ะ ใช่พออันไหนที่เป็นอันถูกเขาก็จะพูดดังขึ้นมาหน่อย
อ่าใช่
ตามหลักจิตวิทยา
คำตอบก็คือคำตอบชื่อว่า
ไม่รู้
ไม่ชอบชื่อเลย ชื่อว่า
ไม่รู้แต่รู้ว่าสาม
สามอ่ะเราเอาใหม่ชื่อ
เพราะหนักแน่นกว่า
มีมูนบิน MJ อึนอูล็อกกี้
โอ้โหใช่เลยอึนอู
อึนอูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม โอ้และที่อยู่
สม สมแล้วที่กูอยู่เกาหลีมาเรียนจิตวิทยา
เออใช่
ต่อไป
อาชญากรรม
ต่อไปก็คือเป็นของโลแกนนะคะ
ครับ
มีรอดนะเนี่ยขนาดรอดยังมีแป้ง
<laughs>
Sample
แซมเปิล
example
ต่อไปพร้อมไหมคะโลแกน
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
ชิล โอ้โหชิบหายแล้วอันนี้ไม่รู้เลย
โอ้โห
อันนี้เดาให้ว่าอยู่ในวง EXO
กูรู้
วง EXO อ่ะมาเลย
อยู่กับพี่พิกเอ็กโซซิส
อะ อ๋อ EXO 10เออเออเล่น PUBG เก่งๆปะ
เออ ใช่ใช่
โอเคโอเค
ข้อหนึ่งนะคะเลสองแบ็คฮยอน 3เซฮุน 4ซูโฮ
โอ้โหแม่งเกาหลีเบิดเลย
โอ้ ไม่
เลตัดออกไปก่อนเลยนะขนม
ไม่เลไม่เลเบาสุดที่เหลือดังหมด
อ๋อเออดังหมดแล้วก็ต่อมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องพูด
เฮ้ยขออีกรอบขอช้อยสองสามสี่
2แบคฮยอน 3เซฮุน 4ซูโฮ
เห็นปะโทนเสียงเหมือนกันหมดเลย
ดูจากหน้านะ
แต่คำว่าเลแม่งเบา
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
อ่ะข้อ 1 เล 2 แบคฮยอน
เห็นปะ
3 เซฮุน 4 ซูโฮ
แบ็คฮยอนไม่น่าใช่ไม่ดำเลยขาวจัดไม่น่าใช่น่าจะเซฮุนไม่ก็เซฮอนอะ
แต่หน้าทรงน่ารัก
เซ น่าจะหุ่นหุ่นวะน่าจะแบบอ้วนๆอะอุบอุบเลยหุ่นหุ่น
ไม่น่ามันตัวเล็ก
แล้วโดนติงสามนะ
เออว่ะแต่มันเป็นสามอีกรอบไม่น่าใช่ไม่น่าใช่จากหลักจิตวิทยาแล้วข้อที่สี่ครับ
ซูโฮนะคะเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดครับผม
เรียบร้อยพี่เนียกูโดนแล้ว
นั่นไงบอกมึงแล้วไอ้ที่เนี่ยชื่อเล็ก
คนนี้คือแบ็คฮยอนนะ
นั่นไงกูบอกมึงแล้วว่าแบ็คคยอนไม่เคยเชื่อไม่เคยเชื่อกันกูสาใบให้ ไอ้เหี้ย เป็นคนยังไงวะเขาใบให้แล้วไม่ฟังเลยสัตว์นี่
ครับ เฮ้ยเขาให้รณรงค์ไม่ใช่เหรอพี่เนี่ย
ไม่มันหงุดหงิดไงก็บอกว่าแบ็คคยอนแบ็คคยอน
อ๋อ ก็มันขาวอ่ะ
เออ
มันไม่มีคำว่าแบ็คไง
เข้าใจเข้าใจ
เออว่ะแต่
ล้างล้างล้างไอ้เหี้ย โทษเลยวะอารมณ์มันขึ้นไปหน่อยวะน้อง
อืมโอเค
กูบอกแล้วอันแรกอันแรกไม่เชื่อกู
หนึ่ง คนต่อไปหนึ่งสองสาม
โอ้โห เหมือนดาราไทยเลย
วงนี้นะคะชื่อวงว่า NCT ชื่อแรกแทยงชื่อสองเต็นชื่อสามมาร์คชื่อสี่แจมิน
ไม่น่าใช่มาร์คทำ Facebook อยู่
อืมน่าไม่น่าถ่ายคลิป
น่าใช่ เจมินอยู่อันนี้ BTS ไม่อันแรกก็อันสอง
ใช่กูอันแรก
สองก็ไม่น่าใช่ตั้งอยู่ตรงนี้เลย
นั่งเปิด CSGO อยู่
ไม่น่าใช่เออ
ไม่หนึ่งก็สองแต่มีโอกาสชื่อเต็นคนบ้าอะไรชื่อเต็น
เต็มตัวเลย วอร์มนิ้วรอเลยแล้วกัน
คำตอบคืออะไรคะ
ชื่อเต็น
คำตอบของวงนี้นะคะเขาชื่อว่ามาร์คครับผม
ชิบหายแล้วมาทำ
นะ ไอ้เหี้ยมันทำ Facebook ด้วยเหรอวะวันเนี้ยผมบอกแล้วทำไมไม่เชื่อผมไม่นี่คือพี่เชื่อใจผมเพราะว่าผมบอกมาไม่น่าใช่มาร์คมันทำ Facebook เลยถือว่าเดี๋ยวผมทำให้เบาๆแล้วกัน
อืม อืมเข้าใจมากน้อง
เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ
มีแค่มึงนี่แหละที่รักกูจริง
เบาๆเบาๆไว้
เออเข้าใจ
เอออันนี้เพื่อสิวพี่นะ
อืม
ช่วยดูแลช่วยดูแลนี่ไม่รักกันจะไม่ทำแบบนี้
เข้าใจแหละ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไม่ต้องรักกูก็ได้
ต่อไปนะคะเป็นตาของโลแกนนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ง่ายตรงไหน
วงนี้นะคะชื่อวง
ไอ
TXT Tomorrow by Together
เชี่ยชื่อแม่งก็เท่แล้ว
อ่า ชื่อแรกนะคะยอนจุนชื่อสองหนิงไข่ชื่อสามบอมกิวชื่อสี่แทฮยอน
อืม บอมกิวนี่ไม่น่าใช่
ก็หนึ่งใครแปลกสุด
เฮ้ยหนิงใครมันดูแปลกไปวะแบบดูหน้ามันหล่อแล้วแบบเอ้ยหนิงใคร
ไม่แต่ว่ามันไม่เชิงเกาหลี
เนี่ย นี่บอกเลยนะชื่อทุกคนคือชื่อที่อยู่ในวงนี้หมดเลยนะ
อ้าวชิบหายละบัลลัยละ
บ้าน
ชื่อทุกอย่างที่เราบอกไปคือชื่อคนที่อยู่ในวงนี้
เอ้ยอย่าลงนะผมแค่แบบไม่รู้จริงๆไม่เคยเห็นหน้าแม่งด้วยซ้ำนะ
แต่หน้ามัน
ขออีกรอบนะ
ชื่อหนึ่ง
ทรงจีนอยู่
ยอนจุนสองหมิงไคสามบอมคิยูสี่แทฮยอน
แต่แทยอนก็มีสิทธิ์
แทฮยอนมันไม่ได้อยู่ BTS หรอวะ
เขาก็บอกอยู่ว่าชื่อนี้อยู่เดียวกันหมด
อ๋อเออว่ะเออแต่หน้ามันหล่ออยู่ข้อสี่ครับ
ข้อสี่แทฮยอน
ครับ
คำตอบก็คือผิด
กูบอกว่าไง
ถูก
ครับผม
อ้าว
ยอนจุนครับ
กูบอกแล้วไอ้แต้ม ไอ้เหี้ย
ไป แม่งเอ้ย
มีเติมไหมคะ
เราเล่นแบบรณรงค์ไงรณรงค์
รักษาสิวรักษาสิว
รักษาสิวใช่
อืมอุดตันเลยอะสิวขึ้นเลยทีเนี้ย
เออรักษาสิวแค่นี้เขา
โอเคนะคะหนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ย
วงนี้นะคะชื่อวงว่า Stray Kids นะคะ มีทั้งหมด4ชื่อนะคะชื่อแรกบังชานชื่อสองลีโน่ชื่อสามชางบินชื่อสี่ฟิลิป
โอ้ ใช่เลย
ไม่สี่ก็สองว่ะ
ฟิลิปโรลเลอร์สองอะไรนะ
สองลีโน่
สี่
ฟิลิป
สี่
คำตอบคืออะไรคะ
ไม่น่าใช่
จิตวิทยาจิตวิทยา ตัดเสียไปเลยตัดเสียไปเลย
สี่เลย
ตัดเลยตัดเลยดูอย่างเมื่อกี้คือแบบพร้อมแล้วอ่ะพร้อมให้จบต่อเขาตอบอะไรละรีบเลยอ่ะรีบเลยไม่มีถามด้วยว่าชื่ออะไรเลยอะ
เออ เรื่องอะไรนะ
หนึ่งบังชาน
ไอ้เหี้ยบางชาเนี่ยไม่อยู่โซมาเลป่าวะ
เออไม่เหมือนบังเฉยไม่น่าใช่ว่ะขาวจั๊วะเลยอ่ะ
ดูจากแบบ
แต่ทรงผมก็ได้อยู่นะ
ไม่สะดิดสะดิ้งกระลิงกระลิงแบบเนี้ยดูจากการแต่งหน้าดูจากการทำทรงผมหนึ่งอะไรนะ
บังชาน
สอง
ลีโน่
คิดว่าเป็นลีโน่
ลีโน่นะคะยืนยันนะคะ
ไม่น่าใช่
วอร์มรอเลยแล้วกัน
สามตอบว่าสาม
ข้อสามนะคะข้อสามชานบินนะคะเป็นคำตอบที่ผิดครับผมคำตอบคือฟิลิปครับผมข้อสี่
โอเค อ่ะ สงสัยแบบหวังดีไงก็เลยรีบ
มันจะดักทางเราไปทุกทาง
หน้าเขายังขาวไม่หมดนะคะ
โอเค
โอเคครับได้ครับได้ครับ
แต่พูดอย่างนี้ เปิดดาบเปิดผมรอเลย
ใต้ตาด้วยใต้ตาเห็นใต้ตาดำ
นี่เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งทางนะห้าข้อ
ล้างหน้าเลยจะสักสามรอบอ่ะ
ต่อไปนะคะเป็นตาของโลแกนนะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ประเด็นกูไม่รู้จักสักโต กูรู้
ลายสักแบดแบดอย่างนี้
วงนี้นะคะคือวง Big Bang รู้จักไหมคะเบ่งเบ่งเบ่ง
อ๋อแบ่งแม่งแม่ง
เออ
อย่างนี้ป่ะที่มันเต้นอย่างนี้โอเคโอเคโอเคมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่
ใช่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  อันนี้ตาโลแกนนะไม่ใช่ตาพี่เนี่ย
ไม่ต้องห่วงผมไหว
โอเค choice แรกแทยัง choice สองจีดากอน choice สามซึงรี choice สี่ TOP
ตัดออกไปเลยจีดากอนจำหน้ามันได้อยู่
กิมสุดท้ายผมโคตรเท่
เอาอันที่สามกับสี่ได้ป่ะพี่
สามซึงรีสี่ TOP
อันแรก
เออ
เนี่ยเห็นไหมยิ้มรอแล้วคือเขาแบบเฮ้ยพี่เนียทำให้โปรแกรมเปลี่ยนใจดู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 
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็
ถูก
มันคือจีดากอน
คือจีดากอน
อ่า เฮ้ยทำไมจำได้มันจีดากอนใช่คนที่มันร้องไออะไรนะ
มันลายสัก
ใช่
Nose Eye Lip อะไรนั่นปะ
ไอ้ยนั่นไม่ใช่นั่นแทยัง
อ้าวโอ้โหหายแล้วกูสลับกันบันไลละพี่เนี่ย จัดมาเลย
ลายสัก แบดลายสักแบดแบด
แล้วพี่รู้แล้วพี่ไม่บอกอะ
ก็กูบอกมึงอยู่ว่ามึงคอนเทนต์มันเนี่ยก็ตอนถาม
เอ้าใช่เหรอ
ใช่ไง
โอ้ย
ก็กูถามมึงอยู่ว่ามันคอนเทนต์ปะเนี่ยมันก็บอกว่าไม่ใช่คอนเทนต์กูอ้าวเรียบร้อย
พองาน ไม่รู้จริงๆจำรู้สึกว่าจำว่าจีดากอนมันผอมกว่านี้
มึงไม่ให้มันโตขึ้นเลยไงไอ้สัตว์
พร้อมไหมคะคนต่อไปเป็นพี่เนียนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
กี่ข้อ
อันนี้คือวงเซเว่นทีนนะคะ
อายุ17
หนึ่งโฮชิสองดีเอทสามอูจีสี่ซึงกวน
ซึ่งกว่านี่จีนเกิน
สาม สาม
สามอูจีผิดนะคะผม
หน้ามันควรโอจีนะเว้ย
คำตอบอันนี้นะคะก็คือซึงกวนนะคะ
โอ้โห
อ่ะ ซึ่งกว่า
จีนไหมล่ะมึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยผมว่าเราต้องสลับว่ะอันไหนที่เราคิดว่าไม่ใช่อันนั้นแหละใช่
เออเฮ้ยแต่หน้ามันควรเบอร์สามเลยหน้ามันจิ้มลิ้มอ่ะ
ผมนึกว่าจะชื่อบนเสื้อมันด้วยนะอะไรเนี่ยมิสลีเมเนี่ยนึกว่าจะมาแล้ว
ทำไมกูตอบชัวร์
ถ้ามานี่ตอบเลย
โลแกนพร้อมไหมคะคนต่อไป
พอครับรอบนี้ถูกแน่นอน
โอเคนะคะ
มันต้องมีข้อหนึ่งสักอันเหรอวะ
หนึ่งสองสามโป๊ะ วงนี้คือวง EXO นะคะ
เอ้ยบิลกิน
นึกว่าถ่ายชาร์จ
นึกว่าบิลกิน
นึกว่า
มาค่ะ choice ข้อแรกเฉินสองดีโอสามไคสี่ซิลหมิง
เฉินเอ้ยเอ้ยทำหน้าอย่างนี้
ใคร ใคร
อันที่สี่เหรอ
ไม่หมายถึงว่ามึงตอบใคร
เดี๋ยวนะพี่อันแรกคืออะไรนะ
อันแรกเฉิน
อันที่สี่
กูว่าใคร
ซิลหมิง
เนี่ยมันชื่อจีนๆทั้งคู่เลย
ไม่ ใคร
ก็ไม่รู้กำลังคิดอยู่
ไม่กูว่ามันใคร
ใครมีใครด้วยเหรอ
มีใครคะ
ไม่กูบอกว่ามันใคร
อ๋ออันแรกครับ
อันแรกเฉิน
ครับเฉิน
ผิดครับผม คำตอบคือใครคะ
ฮะ
บอกมึงว่ามัน คือใคร
พี่รู้ได้ไงวะที่ผมไม่ไว้ใจพี่ไง
ก็บอกมึงแล้วว่ามันใคร
ไม่เชื่อใจอย่างนี้
ไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจ
มีเติมน้ำได้นะมันอาจจะแห้งเกินไปแล้วตอนนี้
ไม่เชื่อใจชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม บอกว่ามันคือใคร ไม่ได้รู้สังกัดเราไม่เหมือนเราสองคน
รู้จักใครเพราะว่าจากซีรีส์เลยเหรอคะ
เปล่าครับชื่อมันแปลกดี <laughs> มันได้คือแบบมันดูออกว่ามันชื่อไข่อ่ะ
วงต่อไปนะคะหนึ่งสองสามวงนี้นะคะคือวง
สับได้ครับ
Enhypen นะคะ
ไม่ของกูมัน
วง Enhypen นะคะ
ยากๆขนาดนั้นเลยว่าเหมือนมันรอโดนอย่างเดียวอ่ะ
วงนี้นี่เป็นวงโปรดของครีเอทีฟโดยเฉพาะเลย
เอาดี
คาดหวังมากคนแรกนะคะฮีซึงคนที่สองจองวอนคนที่สามซองฮุนคนที่สี่ซอนอู
สี่
คำตอบนะคะก็คือผิดครับผม
ฮีซุง
น่าจะที่หนึ่ง
ฮีซึง
นั่นไงบอกแล้วมันต้องมีข้อแรกสักอัน
ใช่กูคิดว่าข้อแรกเหมือนกันแต่คำว่าซอโรมันยาวไป เหมือนจะ หล่นใส่เสื้อ
หล่นแล้ว
จะหล่นทำไมล่ะน้อง
แป๊บเดียวไว้
ข้อสุดท้ายแล้วเป็นของโลแกนนะคะ
ให้มันจบที่ยุคนี้เถอะ
พร้อมไหมคะ
รัฐประหารรัฐประหารรัฐประหาร
หนึ่งสองสาม
โห
นี่นะคะคือวง Treasure นะคะ
อ๋อเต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 อใช่ปะ
อันนั้นของคุณโอบะ
อ๋อ ถือว่าได้อยู่โบ๊ะบะอยู่
มานะคะชื่อแรกนะคะจุนพิวชื่อสองโยชิชื่อสามจีฮุนชื่อสี่อาซาฮิ
เนี่ยอาซาฮิชื่อเบียร์นี่หว่า
สาม สาม
เอาดี
ใช่หน้า
ช็อตไว้ใจไว้มาสาม
ผิดครับผม
กูผิดหมดดิเฮียบ้าจบ
จุนคยูนะคะ
แต่หน้าดูหวานกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
แต่อาซาฮิก็อร่อยดีนะ
เออ
เดี๋ยวหน้าไม่เด้งเหรอ
เราลงโทษเขาหน่อยเขาไม่เชื่อใจเราสักครั้งเลย
เมื่อกี้ไงเชื่อใจแล้วพอเชื่อใจนี่แหละก็เลยเสีย
เมื่อกี้กูได้ซัดไม่เต็มเต็มแม่ง
ดูขับรถกินที่
เฮ้ยน้อง เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้กับการทายดาราเกาหลีถ้าทายไม่ถูกก็นี่นะครับสภาพไว้เป็นประมาณนี้ขอตัวไปล้างหน้ากันนะครับก่อนที่ไอ้มาร์ทไร้สิวเนี่ยจะทำให้ผมมีสิวครับ
ใช่ครับ
ขอตัวครับน่าจะต้องล้างทั้งวันนะวันนี้
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับแฟนคลับดาราเกาหลีทั้งหลายนะครับถ้าผมพูดอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นแค่คอนเทนต์พูดให้มันสนุกเดี๋ยวมันไม่ตลกนั่นแหละครับอย่ามาโถมผมครับชีวิตผมมันแค่นี้ก็น่าสงสารพอแล้วครับ
ครับเพราะไม่รู้จัก เพราะว่า ผมไม่รู้จักจริงๆครับ
ใช่ไม่เห็นสภาพผมแล้วเนี่ย
เพราะ วันๆผมก็ถูแต่โต๊ะถูแต่โต๊ะ
เล่นแต่เกมครับนั่นแหละครับขออนุญาตไปล้างหน้าครับบ๊ายบายครับ
ใช่ ครับ